มาอัปเดตข่าว เด็กที่โดนยิงตรงดินแดงดีกว่าครับที่อาการสาหัสนะฮะ ที่วันนั้นที่ไอ้พระเอกพระเอกพิธาเนี่ยกะไปโหนเต็มที่เลยว่าบอกมึงตายแน่ นะครับกะเป็นพระเอกเลยน้องแนงนี่น้องนี่น้องแนงน้องแนง น้องแนงนี่น้องนี่น้องน้องแนงน้องข้าเป็นพระเอกลิเกข้าจะมาแห่ศพเจ้าแต่เผอิญเจ้าไม่ตายข้าก็ขอจอระลีกลับก่อนนะ <laughs> นะหลังจากนั้นก็ไม่มาอีกเลย นะครับไม่มาเยี่ยมเลยไม่มาขาไม่มาดูไม่มาแล <laughs> แม้แต่มาแลมาเหลียวมาลองก็ไม่มาครับ กะจะมาตายอย่างเดียวนะถึงจะมา เขานอนเป็นผักเป็น ตอนนี้ก็อาการล่าสุดนี่นอนเป็นผักนะฮะ นอนเป็นผักแม่บอกว่ารอปาฏิหาริย์อย่างเดียว ไม่มาเยี่ยมเขาหน่อยวะ จิตใจมึงทำด้วยอะไรวะ มึงกะจะรอเขาตายอย่างเดียวไง มึงจะไม่มาดูดำดูแดงดูดีมึงมานอนเฝ้าไข้เขาสักวันหนึ่งก็ยังดีว่ะ นะ เออ มึงมาเยี่ยมเขาสักวันหนึ่งมันก็ยังดีว่ะมึงส่งกระเช้ามึงส่งเงินมาให้ให้เขาหน่อยสัก ห้าหมื่นหกหมื่นก็ยังดีว่ะ นี่มึงกะจะแห่อย่างเดียวเลยเนี่ย นะ เนี่ยครับเห็นไหมฮะตัวอย่าง พอไม่มีผลประโยชน์ เขาก็ไม่สนใจสามกีบมึงแหกตามึงพวกมึงดูไว้บ้างกูพูดกู กูหวังดีกับพวกมึงนะเนี่ยมึงรู้ไหม กูพูดเตือนสติพวกมึงนะเนี่ยมึงรู้ไหม กูพยายามจะยกตัวอย่างทุกสิ่งทุกอย่างให้พวกมึงดูพวกมึงจะได้ตาสว่างพวกมึงจะได้เลิกโง่ แต่พวกมึงก็ไม่เลิกโง่สักทีพวกมึงก็ยังโง่ดักดานอยู่ กูพูดขนาดนี้พวกมึงก็ยังโง่โง่กูเสียใจ กูอยากจะร้องไห้ ทำไมพวกมึงโง่อย่างนี้ มึงเห็นน้องเขาไหม มึงเห็นน้องเขาไหมแม่เขาออกมาสัมภาษณ์ บอกว่ารอปาฏิหาริย์อย่างเดียวอะ มึงคิดถึงคนเป็นแม่ดิบอกว่าลูกยังวิ่งเล่นวิ่งเล่นแต่ลูกมาวิ่งเล่นในม็อบอะ นอนเป็นผักอะแม่เขาต้องรับกรรมรับภาระ เช็ดขี้เช็ดเยี่ยว แต่นักการเมืองอย่างพวกมึงอ่ะมึงก็มาหาแสวงหาแห่ศพผลประโยชน์ ไอ้พวกสามกีบมึงก็โง่ กูอุตส่าห์พูดให้มึงฉลาดมึงก็งงโง่ ยังจะไปตายเพื่อนักการเมืองมึงโง่เปล่า กูพูดจนปากเปียกปากแฉะอยู่แล้วเนี่ย พวกมึงทำไมมึงคิดไม่ได้ว่าของแค่นี้ฮะ พวกมึงทำไมคิดไม่ได้ พวกมึงต้องให้กูมานั่งร้องไห้พวกพวกมึงทำไม พวกมึงคิดว่าพวกมึงสู้แล้วเขาจะมายกย่องมึงเหรอไม่มี เขารอแห่ศพพวกมึงอย่างเดียว เขารอว่าพวกไหนมึงมึงจะตาย พอเขา พอเขารู้ความจริงว่าไม่ใช่ตำรวจที่ยิงเป็นพวกมึงที่ยิงอ่ะเป็นวัยรุ่นยิงกันเขาก็ไม่สนใจพวกมึงแล้ว เคยเห็นพวกนักการเมืองมันมาชุมนุมไหมเล่าเคยเห็นมันพาลูกพาเมียมาชุมนุมไหม ทำไมมึงปึกอย่างงี้กูศูนย์กูศูนย์กูศูนย์ กูศูนย์นำมึงเด้สามกีบโอ้ยกูเหลียโตนพ่อแม่พวกมึงกูเหลียโตน มีลูกโง่โง่ควายควายอย่างพวกมึงกูเหลียโตนกูเฮ้ย โอ้ยกูจะบ้าตายกูจะบ้าตาย โอ้ยคนประเทศนี้ทำไมมันโง่จริงโง่แท้โง่แท้ ไอ้สามกีบไอ้หน้าโง่ เฮ้ย โง่หลายก็ตายซะ